สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมหนุ่มอุดรพาเลาะนะครับ มื้อนี้จะพาพี่น้องมาจับเขียดครับ จับอึ่งครับฟ้าไม้ฝนไม้ครับผม สิพามาเบิ้งนะครับเรื่องมื้อนี้สิได้บ่ได้สิมานบ่มาน วิธีการหาจับเขียดเด้อครับ พาครับผมพาไปหาเลาะจับเขียดครับไปน้ำกันครับผม ฝนพระท่านได้เศร้าโตนะครับยังรินอยู่นะครับ เป็นทุ่งนานะครับนี่ ทุ่งนา เพิ่น จุดแล้วนะครับเพื่อเตรียม ที่สิ หว่านเขานะครับ เป็นทุ่งนาโล่งๆครับฟังนี่ เป็นทุ่งนาโล่งเลย เดี๋ยว ย่างไปอ้อมๆไปเบิ่งฟังผุนก่อนครับ ย่างอ้อมไปเบิ่งฟังทั้งผุน ยังครับนี่ยังยังครับยังครับ เห็น เห็นไวๆครับติงคิงติงคิงแถวนี้ครับ ขยับขยับไปแถวนี้แหละครับ โอ้ยใช่ล่ะ โอ้ อันนี้มันเขียดครับหนูครับหนูหนูน้อยครับหนูน้อย หนูน้อยครับ มันเขียดครับมันอึ้ง เดี๋ยวไป ทางผลต่อกันครับ อย่าไปอีกด้านนึง นั่นครับพี่น้องครับนั่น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  นั่นเห็นไหมครับ เห็นแล้วครับเห็นแล้วนี่ครับนี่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  พี่น้องเห็นไหมครับตัวเขียดครับ อันเด้อครับนั่นนั่น จับไปเบิ้งครับจกเบิ้ง ปุ๊บ เอ้ครับนี่ได้มาแล้วครับตัวเขียดครับ นี่ครับผม อ้าวนี่ครับเจออีกตัวนึงแล้วครับ นี่ครับเจออีกตัวนึงแล้วครับ นี่ครับผม เดี๋ยวข้ามไปอีกไม้นึงครับไปฟังไปฟังทั้งผู้นะผม ฟังทั้งผุนนะครับ ดูว่าจะมี สีใดอีกบ่ครับฟังทั้งผุนนะครับเนาะ ย่างไป เดี๋ยวเราย่างลงเบื้องข้างใต้ครับ ลงเบื้องข้างล่างนะครับเนาะ มีวะ โอ้มันแล้วพี่น้องมือนี้มันแล้วครับ ได้กบใหญ่ครับนี่ มันครับมันแล้วมือนี่ นี่ครับ หลังจากที่เฮา เดินซองดูสักพักนะครับ ก็ รวมๆชั่วโมงแล้วครับ ก็เหนื่อยๆออกเหนื่อยๆครับเฮาต้องนั่งพักก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอนั่งพักก่อนนะครับ นั่งพักอีกสัก หายเหนื่อยครับเดี๋ยวค่อยไปหาซองต่อครับ ครับพี่น้อง หลังจากที่ผมได้นั่งพักได้สักพักนึงแล้วครับ ก็ถือโอกาสเปลี่ยนไม้ไปเลยครับ ก็ได้มาถึงอีกไม้นึงนะครับนี่ ก็ใช้เวลาสัก สิบนาทีครับกว่าจะมาถึงไม้นี่ ก็คาดว่าน่าจะมีกบมีอึ่งนะครับ ไปครับพี่น้อง ไปเลาะๆเบื้องแถวนี้ครับ ว่าสิมานมาครับเนาะ ไปครับ นั่นครับพี่น้อง เห็นไหมครับนั่น อึ่งนะครับเห็นอึ่งแล้วครับตรงพี่น้อง อึ่งตรงนั้นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปใกล้ๆครับ ครับ โอ้ได้แล้วครับมือนี้อึ่ง นี่ครับผม ไอ้ครับผม เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมสิผ้าย่างลงไปเบื้องใต้นะครับ เพื่อสีใดนะครับ เพื่อสิมีนะครับ ลงไปเบื้องข้างล่างนะครับเนาะ ต้องเดินระวังครับกลางคืนครับ ต้องคอยดู นะครับ เพื่อมี สัตว์มีพิษนะครับ เดินตอนคืนก็ต้องระวังครับผม เพื่อดีเพื่อเจอสัตว์มีพิษนะครับ จะได้ต้องไปเหยียบมันนะครับ โดดครับโดดโดด โดดอีกแล้วครับ นี่ครับผม นั่นครับนั่นอีกตัวนึงครับ โอ้ถือว่าชุ่มอยู่ครับชุ่มอยู่ มาไม้ไม้นี่ถือว่าชุ่มครับ นี่ครับ ใต้ใบไม้นี่นะครับ นี่นะครับ ได้มาแล้วครับ นี่ครับผม ครับ อันนี้ก็ดึกมากแล้วครับนี่ ก็เป็น เวลาสี่ทุ่มกว่าแล้วครับ ฝนก็จะตกแล้วครับนี่ มื้อนี้ผมก็ว่าที่พ่อแค่นี้แล้วครับ เดินมาตั้งแต่หัวค่ำครับ นี่ครับผลงานมื้อนี้ครับ ก็ถือว่าพอสมควรอยู่ครับ ก็เน้นหาไปทำเป็นอาหารนะครับ วันนี้เน้นหาไปขายครับ ฝนก็จะมาครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับทั้งช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ